อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานล่าสุดมื้อนี้ประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศลาวและประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อัปเดตเรดาร์ฝนล่าสุดจ้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่โซ่พิสัย พรเจริญ ศรีวิไล บุงคา เซกา บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ บ้านม่วง คำตากา อากาศอำนวย วานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เขาวงกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ นาทม บ้านแพง ศรีสงคราม ท่าอุเทน จังหวัดนครพนม หล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โพธิ์ไทร โพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด สีคิ้ว จักราช หนองบุญมาก คอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ถัดมาเฮามาอัปเดตอีกหนึ่งเรดาร์จากเรดาร์ที่สอง ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนอยู่ที่อำเภอน้ำโสม บ้านผือ เพน บ้านดุง จังหวัดอุดรธานี นากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู โซ่พิสัย พรเจริญ ศรีวิไล บุงคา เซกา บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ บ้านม่วง คำตากา วานรนิวาส อากาศอำนวย เจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร นาทม บ้านแพง ศรีสงคราม ท่าอุเทน เมืองนครพนม เรณูนคร จังหวัดนครพนม กุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โพนทอง เสลภูมิ หนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด เมืองยโสธร คำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร โขงเจียม ศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่สปป.ลาวจ้า คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ